เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด อันนี้ไม่ได้ฟาดอันนี้ชน
ชน
ของแกยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ว้าว
ของแก ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
จะไปแข่ง
ของแก สมถวยคงควรคอย
นั่นของกูยากกว่าเขาเลยคราวนี้ ทำไมไม่แหกเหมือนมัน
ไม่ต้อง
ของหลานเอาง่ายๆยังเด็กอยู่
ของแกใช่ไหมง่ายๆใช่ไหม
อ่ะฮะ ครับ
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน มาไอคนนั้นมา <laughs> ของแกเอาคำนี้ไป
อ่ะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
สบายอยู่แล้ว
ลองสิ
อาเลีย
เฮ้ย บอกเฮียก่อน
อ๋อเฮียมาก่อนใช่ไหม
อาเฮียหลีหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
โอเคของใครของมันจำเอาไว้นะยืนเข้าแถวท่องเป็นจังหวะจังหวะแรกบีกิน ท่องไปเลย
เช้าฟาดผัดฟักเย็นก็ฟาดฟักผัก
ผ่านคนต่อไป เฮ้ยมาให้มีลีลามาหน่อยดิ ไปเอามาใหม่
อย่านัดหมอมีแก้ปีแก้เชื่อไหม
ไม่มีเชื่อไหม
ไม่มีเชื่อไหม
ไม่ต้องบอก
อย่านัดหมอมีแก้ปีแก้หิด
จ้า
อย่านัดละหมอชิดละแก้หิดแก้ปี
ผ่าน คนต่อไป
ไม้ขัดตูด
ขัดแตะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม่มีเบิ้ล
ไม้ขัดแตะแหกดูรูแตะ
ผ่านคนต่อไป แข็งไม่สักกระเบือเต้นให้มันดีๆหน่อย โอ้ เฮ้ยมาได้แล้ว
น้ำหยด ลงหินแล
บลิ้นเรียหิน
ว้ายเก่งมากจับมือทีไว้ฮะ โอ้
ตรงไหนวะ สมถวยคงควร
พร้อมพร้อม ไม่ครับ
สมถวยคงควรคอย
ว้า คนไหนเต้นสวยมีคะแนนนิยม ท่องได้แล้ว
จะเอาคะแนนเต้นสวย
ไม่เอา
อาเฮียลี
ไม่มีลูกคอ อย่ามาแกล้งดึงจังหวะ
อาเฮียลี อาลี
เช้าฟาดผักฟาดเย็นก็ฟาดฟาดผัก
อย่านักนะหมอมีแกปีแกหิกอย่านักละหมอชินละแกหิกแกปี
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตก
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน สมถวยคงควรคอย
เอาผ่าน
เช้าฟาดผักฟาดเย็นก็ฟาดฟาดผัก
นักละหมอมีแกปีแกหิกอย่านักละหมอชินละแกแกปี
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตก
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน สมถวยคงควรคอย
อาเฮียลีอาลี
อาเฮียลี
ของใครของมัน
แกไม่ค่อยอยากท่องเลยอะ ก็จะท่องให้แก